ภาวดีและครอบครัวของสุภาวดีนะคะ ขอให้สุภาวดีมีความสุขเนาะ มีความสุขได้พ้นจากความทุรนทุรายในการเกลียดในการอิจฉาริษยานะคะ แล้วที่สำคัญแม่ขอตั้งจิตอันเป็นกุศลอวยพรให้สุภาวดีหายป่วยในเร็ววันนะคะ หายป่วยค่ะ พวกเราแผ่เมตตาให้นางนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคนเราก็ตั้งอยู่ยังไม่ยอมดับไป ตั้งอยู่ด้วยเหตุและผลของกรรม ชีวิตมีความทุกข์ทุรนทุรายนะคะ ส่วนแม่มีความสุขค่ะ ตั้งแต่ได้มงฟ้ามงแรกมาให้คนไทยทั้งประเทศ มีความสุข จบเลยค่ะ ชีวิตที่เหลือก็ขอสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนๆ นางงามได้ชม ด้วยจิตอันเป็นกุศลนะคะ แผ่ส่วนบุญให้นะคะ สุภาพดี หน้าตาน่าจะหมกมุ่นหมกไหมดูหน้าแม่สิ gonna glow ยิ่งอมยิ่ง fresh ผ่องเชียอืม นะคะ แม่ปุ้ยขอบคุณลูกๆทุกคนนะคะ ที่ได้อวยพรวันเกิดให้พ่อเอสเมื่อวาน ขอให้การอวยพรที่เป็นจิตบริสุทธิ์ ขอให้พรดีๆย้อนกลับไปยังลูกๆและแฟนคลับของแม่ปุ้ยให้มีความสุข ให้มีความสวัสดีนะคะ ขอให้มีพลังในการต่อสู้อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ชีวิตดีแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้โดยตลอดรอดฝั่ง กะออมมาเหรอจ๊ะ กะออมอยู่ไหนจ๊ะ กะออม เธอจะสปอยเลยแฟนคลับไหมจ๊ะกะออม อืม มงแรกได้มาแล้ว ไม่เอามงอะไรแล้ว แต่ว่าเราก็มีความละโมบเล็กๆก็ได้นะลูก พอได้มงแรกปุ๊บเราอย่าท้อถอย เดี๋ยวชีวิตมันจะหมดสีสัน เอ่อ ปิงซูเขาก็กำลังใกล้จะขิดนะคะ กะออมขึ้นไลฟ์ใหม่กะออมอยู่ไหนกะออม final เลื่อนไปเดี๋ยวจะบอกวันที่สิบค่ะ ฟังแม่สาบ อื้อหือฉันเมื่อสาบฉันให้พรนะกะออมเธอ กะออมขึ้นเดี๋ยวพอแม่ลงกะออมไลฟ์ต่อนะลูกกะออมบอกให้แฟนๆฟังหน่อยสิวันที่สิบเนี่ย เราจะพบเจอกับอะไร อะไร บล็อกมันค่ะแม่ไม่ต้องบล็อกหรอกลูก บล็อกเนี่ยเขาก็ต้องหาวิธีลัดเลาะหลุดออกจากขุมขึ้นมาเจอกับมนุษย์อย่างพวกเรา ไม่ต้องบล็อก วิธีที่ดีที่สุดนะคะลูกแม่อ่านในหนังสือพระ เมื่อคืน เจอคนอย่างนี้แผ่เมตตาอย่างเดียวลูก เปรตร้ายอสุรกายทั้งหลายเนี่ยพอเราแผ่เมตตาให้เขาเนี่ยเขาจะมีจิตที่มันดีขึ้นสงบขึ้น เขาอาจจะหลุดพ้นบ่วงกรรมได้เราก็จะได้บุญไปด้วยนะคะ เราอย่าไปปั่นป่วนตามเขาค่ะลูกลูกลองย้อนดูสิ เขาว่าเราก็จิกเราเรียกไอเรียกอีทั้งที่เราอายุเขาแม่เขา ก็แปลว่าเขาก็เรียกแม่เขาว่าอีได้เหมือนกัน แล้วเราก็อย่าไป ทุกข์ร้อนลูกตราบใดที่เรายังกินกับข้าวอิ่มอร่อย ยังแข็งแรง ก็ แผ่เมตตาเขานะลูกนะสุภาวดีมารับส่วนบุญจากแม่แม่ได้ทำบุญอะไรก็ตามเนี่ย ขอแบ่งให้หนูนะจ๊ะ กระออม กระออม แกอยู่ไหนแล้วกระออม อ่ะ กดหน่อยลูกกด กดให้แม่หน่อย กอนาโกรวิตามินซีที่เข้มข้นอย่างที่สุด หนึ่งพัน มิลลิกรัม ห้าร้อย มิลลิกรัมก็เป็นไลโปโซโมไปแล้ว แล้วยังมีสารสกัดอันมีประโยชน์กับร่างกายอีกหลายอย่าง โหแม่เห็นอินดี้แองจี้พูดเป็นน้ำไหลไฟดับใครจะพูดได้แต่แม่รู้ว่ามันดี ส่วนผสมอะไรฉันไม่รู้หมดหรอกฉันรู้อย่างเดียวไลโปโซโมทำให้การดูดซึมวิตามินซีในร่างกายฉันเนี่ยมันจัดเต็มมันได้เต็มที่แล้วมันก็ดูดซึมได้เร็วและอยู่ในร่างกายได้นาน ดังนั้น ฉันเชิด ฉันไม่รู้หรอกว่าส่วนผสมที่เหลืออะไรแต่ฉันรู้ว่ามันมีคอลลาเจนเพราะฉันกินแล้วแบบ หน้าเด้งเออมีส้มเลือดด้วย ส้มเลือด นะคะ แล้วก็ส้มเลือดแพง ที่โรงงานเขาบอกแม่ปุ้ยจะใส่ส้มเลือดเหรอแม่ต้นทุนมันแพงมากเลยนะถ้าเป็นส้มเลือดแท้ๆนำเข้า แม่บอกโอ๊ยใส่ใส่ไปเถอะ เราอะทำของดีให้คนกินชีวิตเราก็จะได้ดีได้บุญชาติหน้าเกิดมาก็ดีไม่อยู่ในขุมนรกอเวจีเพราะเราทำของดีๆให้คนได้บริโภค ก็ใส่ใส่ไปเถอะนะอืมโรงงานก็เคลิ้ม พรามเนเจอร์บอกเอาวะ ไหนๆ collab กับ ที พี เอ็น แล้ว ลุย ตามนั้นนะคะลูก นินทาบะจ่างบะจ่างไหนอะลูก บ้านอยู่ไหนไฮโซเขาอยู่แถวไหนโอ้ยไฮโซโลโซคนเหมือนกันแหละลูกอืม ไม่เอาของไร้คุณภาพไม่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 ได้ลูกเดี๋ยววงแตกไม่ได้ไม่คุ้มกัน บาปกรรมด้วย อืม คนเหมือนกันใช่ บะจ่างลาออกจากอะไรคะไม่รู้เรื่องเลย แม่มีราคาห้าสิบเก้าบาทไหมคะ อืมถ้าลูกจะเอาห้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวแม่กวนเองแล้วกัน ผงส้มเลือดไม่มีก็เอาผงส้มผงส้มเขียวหวาน นะลูกนะเดี๋ยวแม่กวนให้ เรื่องบะจ่างอะไรบะจ่างออกไปไหนออกยังไงแม่ไม่รู้เรื่องเลยช่วงนี้งานยุ่ง เออก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะลูกเนาะ สามกระปุกร้อยสามกระปุกร้อยขอเวลาแม่แป๊บเดี๋ยวแม่กวนหลังคอนโดหลังเพนท์เฮาส์แม่ให้ เรียกอ่องเป็นลูกมือ ส้มเลือดแพงไปถ้าสามกระปุกร้อยไม่ไหว ต้องเป็นส้มเขียวหวานหรือเป็นส้มจี๊ดลูกเล็กๆที่แม่ปลูกไว้ดาดฟ้า เด็ดๆมาผสมผสมไป อืม กะออมช่วยกวน แม่อ่านหนูด้วยใครล่ะ อยากเจอพี่อ่องอียังอ่องนกรู้มากอ่องเป็นพม่าที่น่ารักมากเป็นสมุนคู่ใจของแม่ทำงานดีบางทีพูดกันไม่รู้เรื่อง แล้วเวลาคุยกับอ่องเนี่ยนะ บอกบอกบอกไปนะเดี๋ยวนี้จับทางได้ละ ถ้านางฟังไม่เก็ตนางจะหลบตาก้มหน้า แล้วอ่องก้มหน้าทำไมเออแต่ถ้านางเข้าใจนางจะมองหน้าอืม เอาอ่องมาไลฟ์ <laughs> โอ้ยเพื่อนพม่านาง เอฟ มานะจ๊ะอย่าพูดเล่นไป ฮัลโหล Lucky Miss World อะไรเนี่ย Love you มัมปุ้ย อืม รีวิวบ้านเหรอลูกบ้านรก อืม นะคะบ้านรกบ้านรก บิงซูพูดได้ไหมคะถ้าบิงซูพูดได้แม่ก็คงจะโยนหล่อนแล้ววิ่งแบบ วิ่งแบบไม่ใช่บิงซูหางจุดหางจุกตูดนะเรานี่แหละหางจุกตูด นะคะบิงซูอู้งานนอนแลบลิ้นอย่างสบายใจนางติดคนมากนางบีชองเนี่ยดีอย่างมันเป็นหมาที่ไม่เหม็นสาบอะลูกแม่ชอบคือแม่รักสัตว์นะแต่ถ้าเหม็นสาบเนี่ย มันก็เนาะ เออวันหลังจะพาไปรีวิวปลาคาร์ฟพ่อ ขอหวยยาบิงซูหน่อยอ่ะบิงซูให้หวย บิงซู ตัวมันไม่มีกลิ่นนะชอบ Mister Global สมัครกี่คนออมสมัครกี่คนน่ะไม่ได้ดูเลยอ่ะ อืม รีวิวบ้านเดี๋ยวหลังรีวิว เอา กระออมกับกล้า กันกล้ากระออมใจห้า อืม บิงซูหนักกี่กิโลกิโลนิดนิด แม่แจ๊ดบอกว่าน้องหมาแม่หอมมากใช่ คือถ้าเหม็นปุ๊บโอ้เรื่องเยอะ ขนนางนิ่ม มาจากนางป่วยเอานางไม่สบายเหรอคะนางเป็นอะไร ขอให้ป้าจ่างสุขภาพแข็งแรงนะลูก เอาล่ะ ก็วันนี้แม่จะพาบิงซูไป go to bed ก่อนนะคะลูกๆเอาเป็นว่าออมสินอยู่หรือเปล่า ออมสินอยู่ไหน ออมวันนี้กินเยอะมากเลยฉันท้องไส้ปั่นป่วนฉันไปอึแล้ว เธอเตรียมขึ้นไลฟ์ต่อจากฉันเลย ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องฆ่าศึกบุกปะทุ เนี่ยปกติแม่ปุ้ยเป็นคนท้องผูกนะ ถ้าไม่มียูนิสันเนี่ยไม่มีทาง ไม่ออก แต่ว่า เรากำลังจะมีเขาเรียกอะไรนะ กลัวสามแสน อืมก็เป็นแผนของแม่ไง ล่อให้เธอพูดแล้วฉันก็จะน็อกเธอ สามแสนสับศักดิ์สิทธิ์ พาลูกนอนเถอะแม่พาลูกนอนเถอะแม่ไม่ใช่ผ้า แม่ระบบขับถ่ายไม่ดีท้องผูก แต่วันนี้ จัดหนักนะออม โอ้ไม่ไหว เอาละค่ะงงมากค่ะงงเลยยะ แสดงว่า เธออยู่คนเดียวไม่มีผู้ชายเธอถึงมีเวลามาคุยกับฉันมีเวลามาไลฟ์ ปกติถ้าเธอหายไปฉันรู้ แม่เป็นคนอ่านหนังสือเร็วลูก ชอบอ่านหนังสือก็เลยอ่านหนังสือแตกฉานอ่านเร็ว อ่ะโสดเหรอจ๊ะออมโสดและสิ่งหรือเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะมาไลฟ์โอ้ยไอ้ฟิล์ม โดนมีดบาดนิ้วไปโดนได้ไงล่ะลูกระวังหน่อย ลูกรู้ไหมสมัยแม่เด็กๆแปลกมาก เวลาแม่โดนมีดบาดคุณยาย คุณแม่ของแม่เนี่ย นางไปหาหยักไย่เว้ยหยักไย่ที่มัน ใหญ่หยักไย่ที่มันอยู่ตามมุมบ้านอยู่ตามเพดานน่ะ แล้วนางก็มาพันแปะแผลให้แม่ แปลกแต่จริงเคล็ดโบราณ แผลเลือดหยุด และแผลสมานหายเร็วมากงง โสดมากแม่แต่รักพี่ดี้ แม่อยากได้สามเก้าเก้าหนูไปอ้อนพี่ดี้แล้วกัน แม่ก็ทำอะไรไม่เป็น กองแม่ส่งข่าวน้องแล้วทุกคนไปกระหน่ำกดให้เขารู้ว่าไทยนี้แสนดีหนักหนาคิดไม่ผิดเลยที่มงฟ้าเป็นของไทยเราต้องทำแบบนี้พ่อนอนกลนไปแปดรอบแล้วลูก ออม เธอเข้ามาไลฟ์นะ ฉันจะไป วันโอปอโอปอแห่หนูปักตะไคร้ เธอซิงเหรอออมเธอถึงมาปักตะไคร้อะ กะออม ฉันงงมาก แต่ก็ช่วยได้นะวันนั้นฝนก็ หยุดไปเลย ก็ออมแกซิงเหรอวะแกมาปักตะไคร้เนี่ยงง อ่ะ อืม เอาล่ะ ทุกคนอย่าฟังเพลินอ่ะกดตะกร้าก่อนนอนให้แม่หน่อย ออทูร่ากอนโกรยิ่งอมยิ่งเฟรช ขอหนึ่งกระปุก เดี๋ยวลูกด่า ขอหนึ่งกระปุก เร็วแม่ปวดอึแล้วจะขึ้นข้างบนแล้ว เร็วลูก กอนโกรยิ่งอมยิ่งเฟรช สรรพคุณ ส่วนผสมมีอะไรไม่รู้รู้แต่ของดีหมด ฉันรู้แค่มีไลโปโซโมส้มเลือดสาหร่ายสีแดงสาหร่ายแดงอะ่ะ มี คิว เท็น มีคอลลาเจนฉันรู้แค่นี้และยังมีอีกนะแต่ว่ามันช่วยจริงจริง ริ้วรอยของแม่เมื่อก่อนแม่จะเป็นดำๆจางๆอยู่แถวเนี้ย วันนี้ดีใจค่ะมันเกือบจะหมดไปแล้ว และแม่ก็มีภูมิที่ดี เอ้ยบิงซูแกมองกอนโกทำไมบิงซูอยากกินเหรอ แม่มีภูมิคุ้มกันที่ดีไม่เป็นหวัดภูมิไม่ตก เชื่อแม่ วันนี้ขายได้กี่กระปุกไม่รู้เลยเขาดูกันตรงไหนเนี่ย นะคะแม่จะพาบิงซูไปนอนก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกด กระด้งของแม่ไปเลยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ฟังใหม่ๆเอ้ยบ่อยๆเห็นไหมนอนน้อยมันทำให้สมองเออพูดไม่รู้เรื่องฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนอ่ะบิงซูสวัสดีคุณคุณเขาก่อนบิงซูเร็วบิงซูสวัสดีโอ้ยบิงซูทำตัวแข็งอ่ะสวัสดีค่ะ บิงซูสวัสดีก่อน บิงซู อืมกระดิ้นกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอ่ะสวัสดีค่ะ บิงซูขอสวัสดีทุกคนนะคะหน้าไม่รับแขกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบิงซูสวัสดีกันเร็วลูก ฝึกสวัสดีบิงซูมองกล้อง บิงซูเชิดว่ะสวัสดีนะคะ แฟนๆที่รักของบิงซูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยมันไม่เอาใครแล้วมันง่วงแล้ว โอเคบ๊ายบายทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะแล้วเจอกันใหม่